ผมตะวันชุมทวงศ์ ก็ห่างหายกันมานานนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกวันศุกร์ อากาศดีๆวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน หกสี่อากาศเย็นๆครับ ตอน ห้าโมงสามสิบนาทีครับ วันนี้เช่นเดิมครับวันนี้ผมก็ห่างหายไปนาน ผมก็จะพามาชมสวน ชมสวนศรีสุวรรณครับนี่ครับ สวนนี้แห่งนี้ผมจะทำผมจะ เริ่มเริ่มมาทำตอนที่เมื่อปีหกหกสอง ผมเริ่มมาลงมือผมจะทำสวนแห่งนี้ให้มันเป็นสวน ผสมผสานเกษตรอินทรีย์หลากหลาย มาดูกันครับ นี่ต้นไม้ที่ผมปลูก เมื่อสองปีที่แล้วครับ ปีหกสองประมาณเดือนมิถุนายนครับ เขาเรียกต้นอินทนินครับเนี่ยต้นนี้ ผมชอบเขาเพราะว่าต้นนี้คือถ้าคนชอบไม้ป่าเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า ต้นอินทนินน่ะคือทนแรงทนแรงได้ดีและดอกดอกสีดอกสีม่วงเหมือนดอกตะแบกครับ ทนแรงนะครับ อายุเขาสองปีนะครับเนี่ย สวยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาออกดอกจะดอกสีม่วงตัดแต่งกิ่งได้สวย มาครับ สองต้นผมปลูกไว้ผมชอบอินทนินไม้ป่าสีสวย สักสองฝั่งเลย <laughs> ดูครับนี่ต้นทุเรียนครับเนี่ย ผมเพิ่งลองปลูกเองครับนี่ มีสัตว์สงวนอยู่ด้วยนี่ สัตว์สงวนไปแล้ว ดู ผักคุณภาพทั้งนั้นเลย เดี๋ยววิ่งเศษไม้กิ่งไม้ที่ผมตัดแต่งกิ่งอยู่ในสวนเราเลยครับ นี่เตาสองร้อยลิตร ผมจะใช้เผาเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เผาเพราะว่ามันช่วงช่วงหน้าฝนเตามันทรุดลง น้ำเซาะลงครับเนี่ย ครับ นี่ถังถังสำรองน้ำส้มควันไม้ผมครับเนี่ย น้ำส้มควันไม้ นะครับ ถังเอาไว้เอาไว้แล้วก็ไปกรองอีกที ครับนี่สะพานไม้ไผ่ครับเนี่ย ผมเพิ่งทำ เสร็จเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ใช้เวลาทำทั้งอาทิตย์หนึ่ง สวยเลยครับจะแข็งแรงด้วยของเก่ามันชำรุดไงเพราะว่าน้ำ ตอนช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันตีเข้ามาแล้ว สะพานผมมันมันชำรุดผมก็เลยเอาไม้ไผ่มา ทำใหม่ ไอเดียเองครับทำ ทำไม่ ทำไม่ได้จ้างใครครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันครับ รอบนาเรารอบนาผมจะมีต้นไม้ นะครับรอบนาผมจะมีต้นไม้ มีกล้วยกล้วยออกเครือแล้ว มีต้นไม้เนี่ยครับ นี่แคนาที่ผมปลูกปลูกไว้เมื่อสองปีครับต้นใหญ่มากเลยเพราะเขาอยู่ตรงนี้เขาเหมาะกับเหมาะกับน้ำ ฝั่งนี้ก็นาข้าว ฝั่งนี้นาข้าวที่ผมเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวมันนี่เดินเดินมารอบนี้กันเดินเที่ยวกันนี่ครับต้นไม้แคนา ดูครับสองปี สองปีโอ้โหสูงสวยงามมากเลยเนี่ย นี่กล้วยไข่ครับ กล้วยไข่ อันนี้ไม้นี่ก็ปลูกสองปีเหมือนกันครับอันนี้ไม้ไม้มะค่าครับ นะครับ นี่ก็แคนา นี่มะค่ามงครับนี่ ไม้ป่านะครับล้วนๆเลยแถวนี้ ผมจะปลูกให้เป็นไม้ป่าให้มันรอบสันคนาผมตามที่ผมตั้งใจไว้ เพราะว่าผมจะเอาใบให้ใบไม้เนี่ยเขาร่วงลงอยู่ในนาเราเกษตรอินทรีย์ก็ผมก็จะปลูก ข้าวผสมเป็นงี้เลยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าดูกล้วยเครือใหญ่ออกเครือนี้ สวยงาม นี่ครับกล้วยไข่ โอ้โหนี่หวีนี่ครับออกเครือเลย เนี่ยโอ้โหผมได้ผมได้ขายเรื่อยนะได้กินเรื่อยนะครับอร่อยหวาน นี่ครับ ดูข้าวผมครับ ข้าวที่ผมได้เกี่ยวแล้วเนี่ยผมเหลือจะมามัดข้าวเนี่ย รวงข้าวสวยเลย ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับ ปลูกธรรมชาติเลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเพราะเราไม่ได้เน้นการลงทุนเราจะทำเองซะส่วนใหญ่ เพราะว่า อะไรก็จ้างเขาหมด มาถึงที่ครับจุดนี้เลยนี่รอบนี้ก็จะเป็น รอบนี้จะเป็นคลองน้ำมาหมดเลย ฝั่งนู้นผมไม่ให้เสียพื้นที่ครับเนี่ยผมให้ปลูกผมเอาปลูกกล้วยเป็นแนว เป็นแนวเป็นแถวตรงฝั่งนู้นให้หมดเลยเพราะว่าจะให้ให้กล้วยเนี่ยเป็นคุมหญ้า เพราะหญ้ามันจะได้ไม่งอกผมจะได้ทำงานง่ายลง อันนี้ อายุของเขาก็ ปลูกเมื่อพฤษภาเองครับเนี่ยพฤษภาปีนี้เอง นี่ก็ โตขึ้นเยอะแล้ว อันนี้ครับต้นพฤกษ์ ต้นพฤกษ์ ใบเขียวๆนี่สัก สัก อันนี้ก็ปีกว่าเหมือนกันครับเนี่ย ปีกว่าเหมือนกัน นี่ครับสัก อืมอันนู้นก็นาข้าวผมนี่นาข้าวผมสองไร่ตรงก็เป็นสันเป็นสันนาหมดเลยแล้วก็ผมจะปลูกกล้วยให้หมดเลาะนู้นให้หมดเลย เพราะพื้นที่ตรงนี้ผมมองมองว่ามันจะเหมาะสำหรับ ต้นสักมากเลยครับมาครับตามเข้าลงมานาหน่อย ข้าวครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง เดี๋ยวจะมามัดข้าว นี่รอผมตากแดดเอาไว้สองวันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมามัดข้าว อ่า ก็โอเคนะครับ พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆผมก็พา มาดูบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆ ที่ไร่สวน ศรีสุวรรณ์จังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิต ผมก็จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ผสมผสานให้มันมันหลากหลาย โดยพึ่งพาตัวเอง ให้ได้มากที่สุด ผมก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ